สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุคนนะจ้ามื้อนี้แม่จีดเข้าป่าเด้อเข้าป่าอีกแล้ว พาพี่พาน้องมาเที่ยวป่าเด้อมื้อนี้เด้อ พาพี่พาน้องมาเที่ยวป่าอีกแล้วพี่น้องมาเลาะป่าหาเห็ดคือเก่าตื่นแต่เช้า ลุกมาก่อนหมู่บ่ได้ชวนเอาลูกบ่ได้ชวนเอาหลานมาคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มาแบบ บ่ให้ไผฮู้นะร้อนมาคนเดียวเพราะว่าลูกหลานก็นอนยังบ่ตื่น ก็เลยเข้าป่าหาเห็ด พาพี่พาน้องส้มป่า ส้มป่าส้มโคกไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้ก็สิรีวิวสิอัปเดต โคกให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ยุงก็หลายๆเด้อ โคกเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายกล้องหน้าบัดนี้สิถ่ายกล้องหลังให้พี่ให้น้องเบิ่งเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดได้หรือบ่ได้ก็ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าสิได้พอแกงอยู่บ่เฮ็ดแม่จีดสิมีบ่ อืมมาดูกล้องหลังกันพี่น้อง อันนี้ก็โคก มาส้มโคกส้มป่านำกันเด้อจ้า FC หมดสุขูทุกคน FC ที่น่าหัก เอามือจับแล้วก็ อยากสั่นๆหน่อยได้เวลาเฮาย่าง ลายหูลายตาหน่อยๆหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่ง มันสิมีบ่เฮ็ด ตอนเอากับเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่หลายแบบว่ามันออกแบบ บ่ละดอกสองดอกสามดอกแบบนี้นะมันบ่ออกเป็นหมู่เลยแม่จี้กะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแหละตอนเอาน่ะ ก็สิให้พี่ให้น้องส้มป่าไปนำกันซื่อๆนี่ล่ะ เห็นบ่เห็นกะมาเบิ่งนำกันได้บ่ได้ก็พี่น้อง แนมไปทางใดก็มีแต่ป่า อืม จักสิไปทางใดกันแน่บาด สงสัยอึดทางไปมาทางนี้เอา ไปนำกันเด้อส้มไปนำกันอย่าว่าแม่จีดอะ เบิ่งธรรมชาตินี่ล่ะ ธรรมชาติบ้านข่อยนี่ล่ะ มันก็เป็นแบบนี้ ฝนตกดีดีเมื่อวานนี่ก็ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย แต่ตอนเช้ามื้อนี้ยังบ่ตกนี่ครึ้มอยู่ เมื่อกี้ก็เห็นฝนวะแล้วก็ ออกมาหาเห็ด เขาว่าว่าเห็ดออกว่ะเด็กเห็ดอีหยังอันเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่มาเบิ่งดูนี่นั่นเฒ่าแล้วได้นี่ นี่ กินเป็นอยู่บ่เห็ดอันนี้ หาเข่าก็เฒ่าแข็งแข็งได้ แข็งอยู่ ก้านก็แข็งแข็ง ตัดออก สีแกงได้อยู่ที่เนาะพี่น้องเนาะ เด็เฮ็ดแม่จีกะ ได้เต็มคุแล้วพี่น้องเอ้ยได้ทีละดอกสองดอกเห็นแบบนี้แหละเห็นเทละดอก เห็นเทละดอก เก็บไปเทละดอกหลายดอกพอเต็มขู่เองได้พี่น้องเอ้ย ก็สิพ่อแกล้งนี่แหละก็สิคอยเลาะไปเลาะมานี่เลาะในป่าในดง ผักขะเม็กอันแม่จีก็เก็บเอาใส่ถุงยางต่างหาก มีผักขะเม็กนำเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปนำกันพี่น้อง ไปนำกันเรื่อยเรื่อย เลาะเข้าป่าเห็นเทละดอกเห็ดก็ได้ บ่เห็นออกเป็นหมู่เป็นกอคือเขาหา ซาหมู่ซาดีดีซาโตแล้วบ่มีอีหยัง หากพอได้กินค่ะว่าบ่มีผัดได้อยู่ มันหากบ่เห็นแบบเป็นหมู่คือเขานะเป็นตาสะออนหั่นนะแบบ แบบออนซอนหั่นนะ แบบนี้แหละบ่ออนซอนปานใดมัน มันเห็นแต่ละดอก เห็นแต่ละดอก มันบ่เป็นตาออนซอน เห็ดนี่ก็เบิ่งผักติ้วนี่งามบ่พี่น้อง ปงยอดแดงจุกุจึงคืงอยู่หลายสะอ้อนแม่จีดเห็นผักติ้วกะ เก็บเอาพอแต่เมื่อใส่กินเลยก็อย่าบ่ได้เอาเมื่อหลาย เอามาใส่แกง แกงเห็ดจักสิแกงจักสิหนึ่งเอาเมื่อให้ลูกหนึ่ง เมื่อนี่ก็จักสิทันลูกหรือบ่จักว่าเขาตื่นแล้วบ่จัก สิเมื่อหา แกงให้ลูกกินน้ำเธอเหม็นกับเมียเพิ่นมาเฮ็ดงานย่านเขาไปงานแล้วเมื่อเพิ่นบ่เห็นเขาเขาไปเวียกแล้วก็ บ่ได้กิน อือ ย่านเขาไปเวียกแล้วเผื่อเมื่อ โตเพิ่นยังเลาะอยู่แต่ป่า สิได้บ่สิมีบ่ มีแต่โคกมีแต่ป่า ผักติ้วก็หลาย งามผักติ้วก็ มาส้มป่าน้ำกัน ไปให้ลูกกินแกงเห็ด ไปเฮ็ดเวียกมาเฮ็ดงานมาวานนี่มื้อนี้กับ เฮ็ดอิหยังอันนี้ พี่น้อง เห็นแต่ละดอกเจ้ามันเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดพี่เบื่อ โอ้ยบ่เป็นกินได้เห็ดอันนี้น้องโอ้ย เห็ดพี่เบื่อก็ออกหลายได้เห็นหลายหลาย หลายอยู่เห็ดพี่เบื่อนะ นะ ส้มป่า อย่าพาว่าแม่จีเด้ออย่าพาหน่ายแม่จีเด้อ ต้นสงสารเบิ่งแม่จีนะเด้อ FC หมดสุขุสุคน เข้าป่าหาเลาะเห็ด เห็ดเฮาก็สิได้ อันเห็ดปีเบื่อนะตัวขาวๆนะหลายๆได้ตัวแบบนี้ นอนคุโลอยู่นี่หลาย เออเห็นลายอยู่ เอ้า จับกล้องก็อยากสีสั้นๆอย่าง คอยไปคอยมานี่เด้พี่น้อง เห็ดแบบนี้หลาย เห็นปะ เมื่อกี้บ่เอาจักเบื่อจักบ่เบื่อแล้วบ่เอาแบบนี้ ออกไปนี่แหละออกไปเทื่อละดอกสองดอกมันก็ขี้ข้านเก็บคือเดียว เออมันบ่เป็นตากินแล้วบ่เอา เฮาก็สิได้เลาะไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแล้วอ้าว เฮ็ดละโงกเฮ็ดปวกก็ยังบ่ออก บ่อนออกก็ออกแล้ว แถวสวรรค์ผู้ทางลักสี่ผู้ละออกให้พี่น้อง แต่ทางพี่ยังบ่เห็น ลายหูลายตาเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อ FC มาทุกผู้ทุกคน พ่อแอกะ ไปขึ้นบ้านใหม่ ลูกชายอยู่บ้านห้วยพูนให้เพิ่น ถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งอยู่ รีวิวเขาให้เบิ่ง เพิ่นมาขึ้นเฮือนลูกชายเพิ่น เพิ่นมานอนตื่นมาเพิ่นก็มือไปพุ่นละขึ้นมื้อนี่แหละวันอาทิตย์ แม่จีดคือบ่ไป ไปบ่ได้ป้าหลานเด้อพี่น้องยาก บ่มีผู้เบิ่งไข่หมกก็เอาบ่แพ้สองคนน่ะ ตีกัน เจ้าตีข่อยข่อยตีเจ้าเอื้อยตีน้องน้องตีเอื้อยอยู่หั่นล่ะ ก็เลยว่าเออ ปะบ่ได้ ก็เลยเอาหลาน อยู่เอาหลานแน่ยากแน่บ่มีพาหนะแน่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกะไปกะ เต้ๆไปส่งพ่อกะ ตื่นมาแล้วกับเมื่อน้ำลูกเคย ลูกเคยเพิ่นเอามาส่งให้ หมดและบอนขึ้นบ้านใหม่พุ่นละ จีดยากบ่ได้ไป นักมือได้ละเพิ่นมาสองสามมื้อเพิ่นบอกเนาะเด้อ ยังบ่ฮู้จักน้ำเพิ่นมาบ่ได้ก็มาบ่มาแล้วก็บ่ได้ว่ากันเด้อพี่น้องเนาะ เอาที่สบายใจไผมันแหละ เมื่อกี้ก็อยู่ไปกับลูกกับหลานหาอยู่หากินข้าวป่าข้าวดงแบบนี้แหละ หาไปเรื่อยๆ อันนี้คือสิกินเป็นเห็ดตัวนี้ เห็ดเผิงหวานได้เห็ดเผิงข้าวสารได้พี่น้อง ตัวนี้กินเป็นได้พี่น้อง เผิงหวาน เห็นเธอละดอกไปมันนี่แหละย่างไปพอแห้งจึงเห็นย่างจนเมื่อยพอละ จึงเห็นดอกหนึ่ง นี่เห็นยัง เด้พี่น้อง เห็ดแต่ละดอกอันนี้ มันบ่เป็นหมู่ เห็ดน้ำหมากน้ำหมองเห็ดหยัง ใส่ประมาณนี้แหละคุณดิ แล้วก็มาใส่คุห้าว ติดตีนมันออก เห็ดรวมมิตรทั้งเห็ดทั้งเพียงเอาหมดเขาแต่เป็นเห็ดกินเห็ดกินบ่เป็นกับบ่เอาพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิหาเลาะไปเรื่อยๆเบิ่งเห็ดนะ เห็ดอะเลอนี่นะเห็ดอะเลอนี่นะหลายแท้เด้เห็ดอันนี้เด้ แม่ไปได้ก็เห็นเด้เห็นเห็ดกินแล้ว นี่เห็ดทางกินเป็นอันนี้ เห็ดกินเป็นเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดเอากินเป็นได้ตัวนี้ได้ มองมาทางนี้ ทางนี้ก็เห็นอีกแล้ว นี่ก็กินเป็นอันนี้ก็ เห็ดผึ้งหวาน มาไปแน่มาหาไปแต่ละดอก อันนี้ก็ออกอีกแล้วเห็ดอันนี้ก็ได้กำลังเป็นดอกก็มีจุ่มๆ กินบ่เป็นเห็นน้อยๆนี่ บ่เป็นกินแบบนี้พี่น้องเอ้ย เขาก็เลือกเอาอยู่ ตัวกินเป็นตัวกินบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะหาไป ค่อยเป็นค่อยไป เห็ดละโงกนี่หาอืดอืด เห็นแต่ดอกเถ่า ไปหามีแต่ดอกเป็นไข่เป็นไข่บางนั่นเห็ดพี่เบื่อนี่ หลายพี่น้องเอ้ยนี่ เปื้อปังนะ เห็ดกินบ่ได้นะออกหลายเห็ดกินได้ปัญหาก็บ่เห็น โอ้ เข้าป่าเข้าดงพงไพร ไปแบบนี้งบงบงับงับคนเดียวนี่ นี่เห็ด เห็นอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดกินเฮาได้อันนี้เห็ดกินกินเป็นเห็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ยนี่ เป็นกินเห็ดเผึ่งน้อย เข้าป่า กินเป็นเป็นกิน กำลังเป็นตุ่มๆเด้อพี่น้อง นี่ นี่เห็ดอะไร พี่น้องเห็นบ่เนี่ย กำลังเป็นตุ่มๆเป็นไข่ นี่ กิน เป็นตุ่มๆ กำลังออกตุ่มท่านได้ใหญ่ ปะปะปะให้ใหญ่ก่อน ได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อฝากติดตาม ช่องแม่จีดพ่อแอเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ลาไปก่อนพี่น้อง โคกป่าเฮากับประมาณนี้แหละ เมื่อก่อน ลาก่อนเด้อบ๊ายบายเด้อ